ห่างหายจากการเข้าวัดเข้าวาไปนานเลย ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้เข้าวัดไปบ่อย แต่ใจของเราก็เป็นกุศลอยู่เด้อ การไปทำบุญเนี่ยมันก็มีหลายแบบเนาะ ไม่จำเป็นว่าต้องไปทำที่วัดอย่างเดียว และก็ยังเชื่ออยู่เสมอว่าการคิดดีทำดีพูดดี ไม่ช้าก็เร็วเราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา พูดเหมือนว่าจะทำได้ 100% แต่บางทีมันก็ทำไม่ได้นะ ตบะมันแตก ถ้ามีใครมากวนประสาทเนี่ย อารมณ์มันก็จะแปรปรวน เคยเป็นไหมเวลาที่เราเผลอพูดอะไรไม่ดีออกไป แล้วก็มาคิดทีหลัง เฮ้ย เราไม่น่าจะพูดแบบนี้เลย ตอนต้นคลิปพูดยังกับว่าไม่อยากเข้าวัด แต่วันนี้เราจะไปวัดกันจ้ะ ใช่และเราจะเข้าวัดกัน ก็ต้องเป็นผู้หญิงเรียบร้อย หญิงไทยใจงาม ชุดยาวถึงตาตุ่ม ให้มันดูไปเลยว่าเราเป็นผู้หญิงเรียบร้อย เดินผ่านป่าอเมซอนช่องแคบมะละกา ไม่รู้เป็นยังไงปลูกพริกได้แต่ใบ วันนี้เราก็มาทำบุญที่วัดบุตดานอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรนนะคะ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าบุตดาหรือเปล่า ช่วยกันอ่านหน่อยค่ะทุกคน หรือยังไง ส่วนคำว่านอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนนะคะ ต้องขออภัยนะคะที่ย้ำ เดี๋ยวนี้มีปัญหาการพูดมาก พูดไม่ชัดสักภาษา ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาอีสาน ภาษาลาว ก็สิลืมไปเบิดแล้วจ้ะ บางทีจะแปลภาษาเยอรมันเป็นภาษาไทย ก็คิดอยู่สักพักหนึ่งว่ามันต้องใช้คำไหนนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมาก จะบอกว่าคำว่านอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนน่ะเป็นรัฐที่อ้อมอยู่นะคะ กะจักแม่นอีหยังดอก เว้าตะเลิดตะเล่ยไปทั่ว วันนี้พาทุกคนมาทำบุญ แล้วก็ขอเขาเป็นคนขับรถพามาด้วยนะ ขับรถเก่งแล้วเหรอ ไม่ ขับรถไม่เก่งเลย แต่ว่าอยากจะขับ ตอนขับเนี่ยจิตใจตุ้มๆต่อมๆ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พยายามบอกตัวเองว่าสตินะสติ ระยะทางที่มาก็ไกลอยู่นะ เจอไฟเขียวจะเบรกทุกครั้งเลย แต่เจอไฟแดงเนี่ยจะผ่าไฟแดงทุกครั้ง โอ้ย ไม่รู้เป็นยังไง ขับรถที่ไทยมาเป็น 10 ปี ทำยังกับตัวเองไม่เคยขับรถ จังซี่ละเนาะ เขาเอิ้นว่าคนประหม่า มาที่วัดนี้เป็นครั้งแรก ป้าสุก็พาชมวัดเลยนะคะ วัดนี้ใหญ่มากๆเลย แล้วก็มาถึงก็มากินข้าววัดเลยจ้ะ กองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้อง ออกจากบ้านมาตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง มันก็หิวข้าวแล้วเนาะ วิดีโอก็ไปเร็วเหลือเกิน พูดบรรยายไม่ทันแล้วเนี่ย ลิ้นรัวพันกันไปหมดแล้ว รอฉันก่อน วันนี้ขนข้าวขนของมาจากบ้านเพื่อที่จะมาทำอาหารถวายเพลที่นี่นะคะ เมนูอันโอชะของวันนี้ก็คือปลาผัดเม็ดมะม่วง กะเพราไข่ดาว แล้วก็ต้มจืด ส่วนเมนูผลไม้เป็นของป้าๆนะคะ ที่นี่พอถึงเวลาฉันเพลแล้วก็จะถวายอาหารกันบนโต๊ะแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราถวายเพลเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยมารับพรกันอีกทีค่ะ นานๆจะได้เข้าวัดทีหนึ่ง มาทำบุญครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้มาทำบุญสัก 10 ครั้งน่ะ ไม่รู้สิ มันรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจยังไงบอกไม่ถูก มันเหมือนเราได้มาทำบุญใหญ่อะ ก็อย่างที่บอกแหละ การทำบุญก็ไม่จำเป็นต้องมาที่วัดอย่างเดียว แต่ว่าเวลาที่ได้มาวัดทีไรรู้สึกว่ามันเป็นการมาทำบุญที่ถูกต้องเนาะ แล้วก็เป็นเหมือนกันไหม เวลาที่เรารู้สึกว่าเราโชคร้าย เราไม่สมหวัง เราผิดหวัง หรือว่าเสียใจ หรือว่าเจอเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ย สิ่งแรกที่นึกถึงเลยก็คือจะต้องเข้าวัด มันเหมือนเป็นสถานที่เยียวยาจิตใจอะ พอรู้ว่าตัวเองแท้งปุ๊บ ก็นึกถึงวัดเป็นที่แรกเลยจ้ะ ถามว่าถ้าไม่แท้งจะนึกถึงไหม ก็นึกถึงอยู่ แหม ก็เป็นคนเข้าวัดเข้าวาอยู่นะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนอ้อย ป้าสุ ป้าป้อมนะคะ ที่ได้มีโอกาสร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้จ้า